สวัสดีครับท่านผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยกับสายกลางชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึงน้ำทะเลหนุนสูง ท่วมถนนบริเวณชายฝั่งทะเลชลบุรีและสำโรง ชาวบ้านบอกเจอทุกปีจนเป็นเรื่องปกติแล้วมาติดตามภัยพิบัติทางธรรมชาติกันต่อนะครับล่าสุดวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ธรรมชาติได้ส่งสัญญาณเตือนที่ส่งผลกระทบโดยตรงต่อคนในพื้นที่จังหวัดชลบุรีเพราะเหตุการณ์น้ำทะเลหนุนนี้เริ่มมีความถี่ขึ้นและปริมาณน้ำที่หนุนขึ้นมา เริ่มมีปริมาณมากขึ้นทุกปีนั่นแสดงให้เห็นว่าระดับน้ำทะเลเริ่มสูงขึ้นเนื่องจากสภาวะโลกร้อนที่ทำให้น้ำแข็งขั้วโลกเหนือละลายลงสู่มหาสมุทรจนทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำทะเลหนุนสูงท่วมถนนพื้นผิวจราจรในเมืองชลบุรีและที่ตลาดสำโรงจังหวัดสมุทรปราการ ส่งผลทำให้รถติดยาวขณะที่ชาวบ้านบอกชินแล้วช่วงนี้น้ำทะเลจะหนุนสูงแบบนี้ทุกปีจะท่วมอยู่ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ลดในช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้เกิดน้ำทะเลหนุนสูงเอ่อล้นเข้าท่วมพื้นที่ถนนในเขตเทศบาลเมืองชลบุรีบริเวณหน้าอำเภอเมืองชลบุรีถนนหน้าศาลารวมใจชนในบริเวณถนนสะพานใหม่เลียบชายทะเล ถนนโดยรอบซึ่งเป็นย่านชุมชนและย่านการค้าของจังหวัดสูงกว่า สามสิบ เซนติเมตรสร้างความเดือดร้อนแก่ประชาชนและผู้ใช้รถใช้ถนน ประกอบกับระบบระบายน้ำตามท่อระบายน้ำต่างๆไม่สามารถระบายได้ทันเนื่องจากน้ำทะเลสูงขึ้นรวมทั้งอาจมีขยะมูลฝอยอุดตันอยู่ในท่อระบายน้ำจากการสอบถามแม่ค้าขายอาหารทะเลสดอยู่ข้างทาง และเป็นชาวบ้านในพื้นที่เผยว่าเหตุการณ์น้ำทะเลหนุนแบบนี้ จะมีทุกปีในช่วงเดือนพฤศจิกายนแต่จะมีแค่ไม่กี่วัน สี่ถึงห้า วันก็จะหายจนเป็นเรื่องปกติ โดยน้ำจะหนุนในช่วงเช้า นานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงก็ลดแต่ถ้าวันไหนน้ำทะเลหนุนสูง ระดับน้ำก็ท่วมถึงฟุตบาททำให้รถสัญจรลำบากจนเกิดการจราจรติดขัดแต่ก็อยากให้ผู้ใช้รถใช้ถนนควรขับช้าลงเพื่อลดการกระเด็นของน้ำไปโดนคนข้างทางและคนขี่จักรยานยนต์เช่นเดียวกับบริเวณตลาดสำโรงจังหวัดสมุทรปราการมีน้ำทะเลหนุนสูงท่วมขึ้นมาบนถนนสุขุมวิททำให้การจราจรติดขัดขณะที่ชาวบ้านในย่านนั้น ยังคงเดินหน้าจับจ่ายตามปกติโดยบอกว่าช่วงนี้น้ำทะเลหนุนสูงอย่างนี้ทุกปีวันละ สองถึงสาม ชั่วโมงก็จะลดลงไปเองเหมือนในช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาทางเมืองเพชรก็เจอน้ำทะเลหนุนจนทำให้แม่น้ำเมืองเพชรบุรีเกือบท่วมไหนๆก็พูดมาถึงเมืองเพชรบุรีแล้วกระผมจะขอย้อนเหตุการณ์ในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาถึงสถานการณ์น้ำล้นตลิ่งที่เมืองเพชรบุรีซึ่งในช่วงนั้นยังไม่พ้นวิกฤตเพราะมีน้ำทะเลหนุนทำให้ระบายได้ช้าแต่ยังควบคุมได้ ทำให้น้ำยังอยู่ปริมตลิ่งไม่ท่วมตลาดแต่อาจจะกระทบอำเภอบ้านแหลมโดนน้ำท่วมก่อนออกทะเลได้ จากกรณีที่จังหวัดเพชรบุรีได้มีการประกาศเตือนให้พี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่สองฝั่งแม่น้ำเพชรบุรีช่วงแนวเขตเทศบาลเมืองเพชรบุรีขนสิ่งของหนีน้ำที่ไหลบ่ามาจากกลุ่มน้ำแม่ประจันจำนวนกว่าสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีลงมา ซึ่งที่เขื่อนเพชรสามารถระบายน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานได้ประมาณหนึ่งร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาที และระบายลงสู่แม่น้ำเพชรบุรีสองร้อยสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแต่ช่วงเขตเมืองเพชรบุรีสามารถระบายผ่านได้เพียงไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเท่านั้นทำให้บริเวณเหนือเขื่อนเพชรช่วงบ้านในคุ้งตำบลท่าไม้ลวกอำเภอท่ายางมีน้ำท่วมขัง รวมทั้งบ้านเรือนราษฎรที่อยู่สองฝั่งแม่น้ำถูกน้ำท่วมเป็นบางส่วนและในพื้นที่อำเภอหนองหญ้าปล้องที่บ้านจะโปร่งแต่ทั้งสองพื้นที่ระดับน้ำได้ลดลงอย่างต่อเนื่องคงมีเพียงน้ำที่ระบายผ่านเขื่อนเพชรลงแม่น้ำเพชรบุรีที่จะไหลผ่านอำเภอท่ายางอำเภอบ้านลาดอำเภอเมืองและอำเภอบ้านแหลมออกสู่ทะเล โดยเมื่อวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มวลน้ำ สองร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีที่คาดว่าจะไหลผ่านตัวเมืองเพชรบุรีและจะล้นตลิ่งช่วงตีสี่ที่ผ่านมาพบว่าการไหลของน้ำไม่มีการหนุน ทำให้น้ำ สองร้อยสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทียังคงค้างอยู่ที่อำเภอท่ายางและอำเภอบ้านลาดซึ่งในตอนนั้นยังไม่ไหลผ่านตัวเมืองเพชรบุรีตามคาด ซึ่งส่งผลดีต่อการระบายน้ำที่จะค่อยๆไหลรินลงมาอย่างช้าๆโดยปลายน้ำมีการลดระดับชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตรส่วนมวลน้ำที่กำลังไหลลงมาในเขตเมืองเพชรเพิ่มขึ้นชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตร ทำให้ระดับน้ำสูงเท่าตลิ่งไม่เอ่อล้นเข้าท่วมตามคาดทางชลประทานและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำที่อำเภอบ้านแหลมออกสู่ทะเล เพื่อทำให้การระบายน้ำเป็นไปอย่างต่อเนื่องและมีการระดมติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำของชลประทานและได้ขอเรือผลักดันน้ำเสริม ยี่สิบห้า ลำจากกองทัพเรือกำลังเดินทางมาติดตั้งในวันนั้น ดังนั้นระดับน้ำในแม่น้ำเพชรบุรีที่ระบายจากเขื่อนเพชรยังคงทรงตัวเพิ่มสูงขึ้นอย่างช้าๆประมาณชั่วโมงละหนึ่งเซนติเมตรจะส่งผลดีทำให้สามารถป้องกันไม่ให้น้ำเอ่อล้นตลิ่งได้หากมีการระบายน้ำออกสู่ทะเลได้ทันท่วงที แต่จะยังส่งผลกระทบในพื้นที่อำเภอบ้านแหลม ซึ่งเป็นปลายทางของแม่น้ำก่อนออกสู่ทะเลหากน้ำทะเลหนุนสูงก็จะเอ่อท่วมขังเป็นบางส่วน ทุกวันนี้ เราสามารถสังเกตเห็นได้ว่าโลกกำลังเดินทางไปสู่วิกฤตด้วยการกระทำหรือพฤติกรรมของมนุษย์เองโดยเฉพาะกับสภาวะโลกร้อนที่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเป็นวงกว้างมากๆซึ่งหนึ่งในสิ่งที่เรากำลังวิตกกันอยู่และมีผลกระทบที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือปัญหาน้ำแข็งขั้วโลกละลายซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ ที่จะทำให้เกิดผลกระทบจำนวนมากกับโลกของเราใช่ครับปัญหาที่ผมบอกนี้ไม่ใช่แค่วิกฤตปัญหาน้ำท่วมโลกเพียงอย่างเดียวแต่ยังเกิดวิกฤตอื่นๆขึ้นมาอีกด้วย ปัญหาน้ำแข็งขั้วโลกกำลังแสดงผลออกมาอย่างชัดเจนมากที่สุดไม่ว่าจะเรื่องอุณหภูมิที่สูงขึ้นอย่างรวดเร็วภาวะที่น้ำแข็งละลายจนแทบจะเป็นน้ำตกและแน่นอนว่า ยิ่งน้ำแข็งขั้วโลกละลายเร็วเท่าไหร่ระดับน้ำทะเลก็ยิ่งสูงเร็วขึ้นเท่านั้น โดยตามการคาดการณ์น้ำแข็งขั้วโลกเหนือจะละลายจนหมดระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้นถึงห้าเมตรส่วนถ้าน้ำแข็งขั้วโลกใต้ละลาย ระดับน้ำทะเลจะสูงมากขึ้นถึง ห้าสิบถึงหกสิบ เมตรด้วยกันผลกระทบน้ำแข็งขั้วโลกละลายยังไม่ได้ส่งผลแค่ระดับน้ำทะเลสูงขึ้นเท่านั้นจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นทำให้พยาธิในปลาของขั้วโลกเหนือมีจำนวนมากขึ้น หลังจากเมื่อก่อนนั้นพวกพยาธิแทบไม่เคยพบเจอในตัวปลาเลยนั่นหมายความว่าสภาวะโลกร้อนจะยิ่งทำให้พยาธิในตัวปลาเพิ่มจำนวนมากขึ้นกว่าเดิมมากซึ่งนอกจากปลาแล้ว นกแพนกวินก็พบว่ามีอัตราการรอดชีวิตน้อยลงเพราะมันหาอาหารได้ยากกว่าเดิมเมื่อแม่แพนกวินต้องออกไปหาอาหารเป็นเวลานาน ทำให้ลูกนกแพนกวินต้องอยู่ตัวคนเดียวเพียงลำพังเป็นเวลานานซึ่งถ้ากลับมาไม่ทันพวกลูกๆมันจะตายทันทีโดยปัญหานี้ยังเกิดกับพวกแมวน้ำอีกด้วยปัญหาน้ำแข็งขั้วโลกละลาย ยังส่งผลกระทบต่อภูมิอากาศซึ่งสามารถลุกรามไปทั่วโลกที่จะทำให้เกิดภูมิอากาศที่ผิดเพี้ยนขึ้นทั้งทิศทางลมฤดูกาลไปจนถึงกระแสน้ำในทะเลทั้งหมด เห็นไหมล่ะครับว่าภัยพิบัติต่างๆที่กำลังเกิดขึ้นนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลยมันกำลังเริ่มลุกรามเข้ามาอย่างช้าๆมันอาจจะไม่เหมือนในหนังที่มีคลื่นใหญ่ๆเกิดขึ้นในฉับพลันแต่มันจะมาในลักษณะน้ำทะเลหนุนกินเวลายาวนานหลายปีขึ้น ระดับน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆดังที่เกจิอาจารย์หลายท่าน ได้เคยทำนายไว้ว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพและชลบุรีน้ำจะท่วมตึกสูงถึงห้าชั้นเจ็ดชั้นในอนาคตอย่างไรก็ตามขอให้ท่านผู้ฟังใช้ชีวิตโดยไม่ประมาทมันสร้างคุณงามความดีและสั่งสมบุญบารมีไว้ให้มากๆเพื่อเป็นต้นทุนส่งผลบุญในภพชาติหน้าได้ไปจุติในภพภูมิที่ดีกว่าสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ได้จบลงเพียงเท่านี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ